พี่ก๊อฟออนยังอ่ะ
มีกี่ร่องถ้ามันเกินสองร่องแสดงว่ามัน ไม่ได้เป็นคนเดียวแน่ เข้าร่องมา เห็นไหมครับ นะครับ ครับ
มาฉีดยาข้าว
ฉีดยาข้าว มาเจอประมาณกี่โมงครับ
บ่ายโมงกว่า
แล้วพอจะรู้จักไหม
เป็นผู้ชายผู้หญิงเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
มาเจอก็เป็นศพนอนอยู่เงี้ย
ความหน้าหรือไงครับ
มีแผลไหม มีดปักอยู่ป่ะครับ
กลับหลังหันหน่อยพี่ เด็ดดึงมา